งั้นเดี๋ยวไปดูตัวที่เป็น Netflix ก่อนดีไหมคะ ที่เขาเปิดตัวว่าขอเชิญพี่น้องนะคะ
ค่ะ
มาร่วมเปลี่ยนศรัทธาให้เป็นทุนกับพรรคธรรมพัฒนา อันนี้เป็นตัวอย่างหนังค่ะ ไปดูกันค่ะ
อยู่ท่ามกลางวิกฤตศรัทธา พวกเราทุกคนต้องการนารีขี่ม้าขาว เอ๋ชมัยพรคล้ายดวงเบอร์เก้า
อืม
พรรคธรรมพัฒนา ขออาสาน้อมนำหลักธรรมพุทธศาสนา พัฒนาการเมืองให้ก้าวหน้า การเมืองศรัทธาพุทธโพลิธิ
อันดับแรกคือนักแสดงแข็งมาก
อันนี้เป็น acting เปล่า
ไม่นักแสดงแข็งเกินน่ะ
หรือว่าแข่งจริง
นักแสดงแข็งทุกคนเลยอะ
ค่ะ ต้องการให้มันแบบว่าดู
ไม่คือเปิดเปิดเรื่องมาป้าคนแรกก็แข็งแบบแข็งไปไหนอะ
เป็น หรือเปล่า อ๋อ
คือ
<laughs>
คือ หนึ่ง นัก นักแสดงมันแข็งมาก มาก ๆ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  แล้วก็ เออ <chuckles> ยังไงคะ คือ คือ คือพี่ พี่แขกไม่แน่ใจว่าเราโกรธอะไรกันเหรอ?
คือจริงๆก็ไม่ได้ไม่ถึงกับโกรธหรืออะไรอะค่ะ แต่ว่ามันมีคนที่ออกมาแสดงความคิดเห็น แล้วก็ตั้งข้อสังเกตใช้คำนี้ดีกว่า มีคนตั้งข้อสังเกต เรื่องแรกเลยก็คือเรื่องของโลโก้ ที่มันเป็นเหมือนเขียนพรรคธรรมพัฒนาใช่ไหม แต่ทำไมเขาก็สังเกตว่า เอ๊ะ ทำไมโลโก้คุ้นๆ คล้ายๆพรรคการเมืองพรรคหนึ่ง แล้วถ้าพรรคธรรมพัฒนา ทำไมถึงมีทอทหารข้างหลัง อะไรอย่างเงี้ย อ่า
อา คือ คือพี่แขกจะเอาอย่างงี้ก่อนนะคะ อันดับแรกเนี่ย
ค่ะ
พี่แขกคิดว่าเราทุกคนน่ะควรอยู่ในความสงบ <chuckles>
<chuckles>
แล้วอย่าเพิ่งไปรู้สึกว่า อุ๊ย ทำมาด่าพรรคเพื่อไทย อะไรอย่างเงี้ย
อืม
อย่าเพิ่งไปรู้สึกแบบนั้นค่ะ
ค่ะ
เราต้อง อัน สำหรับกองเชียร์พรรคเพื่อไทยนะ เราต้องเข้าใจว่าพรรคเพื่อไทยมันมีความเป็นสถาบันพรรคการเมือง
อืม
พรรคเพื่อไทยมันเป็นพรรคการเมืองที่ popular พรรคเพื่อไทยมันเป็นพรรคการเมืองที่มีประวัติศาสตร์อันยาวนาน
อืม
ดังนั้นน่ะ พรรคเพื่อไทยมันมีลักษณะเป็นไอ iconic ด้วยตัวของมันเอง อา
ค่ะ
พรรคเพื่อไทยที่เรารักที่เราเชียร์เนี่ยนะคะ มันมีความเป็น iconic พอมันเป็นมีความเป็น
อืม อืม
iconic อะ เวลาที่มันจะมี popular culture เช่นหนังเพลงดนตรีอะ อยากจะพูดถึงอะ มันจึงเลือกพรรคเพื่อไทยมาเป็น reference เพราะว่ามันมีความ grand อยู่ในตัวไง มันมีความ
อืม
iconic มันมีความ grand อยู่ในตัว you จึงเป็น reference ของการเป็น parody
อา
คือบางทีอ่ะ คนที่เลือกพรรคเพื่อไทยอ่ะ อย่าไปคิดว่าเราเป็นพรรคที่ไม่มีคนรัก เราเป็นพรรคที่ถูกกระทำไม่ใช่ เพราะเรายิ่งใหญ่ไงเราจึงถูกกระทำ เพราะเรามัน so meaningful เพราะเรามันเป็นพรรคที่ so very matter to this country อ่ะ เพราะเรามันเป็นพรรคที่มี impact สูงต่อสังคม เราจึงถ้าเราไม่มีความหมายอ่ะ
อืม
คนก็ไม่พูดถึงเราหรอก
อืม
ถ้าเรา meaningless น่ะ ตดก็ไม่มีใครได้ยิน หาวก็ไม่มีใครได้ยินอ่ะ มันก็ไม่มีใครพูดถึง เพราะฉะนั้นน่ะ
อืม
การที่มันมีหนังเรื่องหนึ่งอ่ะ พูดถึงเราอ่ะ พูดถึงพรรคเพื่อไทยมันแปลว่า you are so very influential พรรคเพื่อไทยมันเป็น
อืม
influencer ค่ะ มันเป็นพรรคที่มีแต่คนสนใจ
ค่ะ
มันเป็นพรรคที่มีแต่คนพูดถึง
อืม
มันจึงสามารถไปอยู่ใน popular culture เช่นหนังหรือเพลง เพราะฉะนั้นนะคะ
อืม
เขาจะพูดถึงเราดีหรือไม่ดีมันเป็นอีกเรื่องหนึ่ง แต่เราปฏิเสธไม่ได้ถึง
ค่ะ
ถึง impact ของเรา ถึงอิทธิพลของเรา
อืม
อันเนี้ยเป็นเรื่องที่
ค่ะ
voter พรรคเพื่อไทยทุกคนต้องภูมิใจนะว่า นโยบายของพรรคเพื่อไทยหรือประวัติศาสตร์ของพรรคเพื่อไทย การมีอยู่ของพรรคเพื่อไทยเนี่ยมัน impact เออ มันยิ่งใหญ่ มันเป็นที่จดจำ
อืม
มันสามารถเห็นสัญลักษณ์อะไรบางอย่าง แล้วมันรู้เลยว่าเป็นพรรคเพื่อไทยอ่ะ มันไม่ง่ายนะคะ
อืม
กับการทำทุกอย่างให้เป็นสถาบันพรรคการเมืองแล้ว คนแค่เห็น อะ ซี ไอ ก็รู้แล้วว่าสิ่งนี้เป็นพรรคเพื่อไทยอ่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นสิ่งแรกคน
อืม
voter พรรคเพื่อไทยควรภูมิใจว่า เฮ้ย เราถูกเอาไปทำเป็น parody ต้องภูมิใจ ไม่ใช่เสียใจหรือไม่ใช่มาตีโพยที่ไม่ทำไมมาพูดถึงพรรคฉันอย่างนี้มันแย่มากเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ข้อที่สอง เนื้อหาในที่ปรากฏในซีรีส์เรื่องนี้เนี่ย
ค่ะ
เป็นการทำภาพ stereotype ว่านักการเมืองมันชั่วมันเลวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พี่แขกก็อยากจะบอกว่ามันดีมากเลย เคยได้ยิน
ค่ะ
เคยได้ยินสำนวนนี้ไหมคะ ถ้าไม่พูดจะไม่รู้ว่าโง่นะเนี่ย
เหมือนเมื่อช่วงต้นรายการหรือเปล่านะเนี่ย
คนคนนี้ถ้านั่งอยู่เฉยๆแล้วไม่พูด เราจะไม่รู้ว่าเขาโง่
ค่ะ
การที่มีคนเขียนบทหนังและทำหนังเรื่องหนึ่งที่ทำให้เรารู้ว่า เอาอีนี่โง่ชิบหายเลย ถ้าเขาไม่ทำหนังเรื่องนี้ขึ้นมาเราจะไม่รู้ว่าเขาโง่ เพราะฉะนั้นมันดีมากที่เขาทำหนังซีรีส์เรื่องนี้ขึ้นมาแล้วเรา อ้าว คนเขียนบทชื่ออะไร โง่จังเลยมึง เห็นไหม
อืม
อันนี้ดี เพราะถ้าเขาไม่เขียนให้เราดูเราจะไม่รู้ว่าคนคนนี้โง่ การที่เขาเขียนแล้วมันเป็นซีรีส์ออก
อืม
Netflix อ้าว อีนี่โง่ โง่ระดับ โง่ทั่วโลกเลยนะเนี่ย ไม่ได้โง่ระดับหมู่บ้าน นี่โง่ระดับ Netflix โง่ระดับช่อง
อืม
Netflix คนจะได้รู้ทั้งโลกว่า อ้าว มึงทำหนังตื้นเขินขนาดนี้ จากที่คนไม่รู้ว่ามึงตื้นเขิน
อืม
คราวนี้คนทั้งโลกเลยรู้เลยว่ามึงตื้นเขิน อ้าว อีนี่
ค่ะ
มึงแสดงแข็งขนาดนี้เลยเหรอ ถ้าไม่แสดงกูไม่รู้นะเนี่ยว่ามึงเป็นนักแสดงที่ห่วย เห็นปะ มันไม่มีอะไรไม่ดีเลยกับการมีซีรีส์เรื่องนี้ หนึ่ง ทำให้เรารู้ว่าพรรคเพื่อไทยอ่ะเป็นไอคอน สองทำให้เรารู้ว่า
ค่ะ
เอาอีคนทำหนังเรื่องนี้โง่ชิบหายเลยว่ะอะไรอย่างเงี้ย ห่วยชิบหายเลย
อืม
เอาคิดความคิดตื้นเขินมากเลย เอ้า คนคนนี้สมาทาน stereotype เรื่องนักการเมืองโง่อยู่เหรอ
อืม
หรือ โอ๊ย คนคนนี้ทำหนังดีจังเลย ใช่ไหม มันก็จะต้องมีคนดูแล้วบอกว่าทำ
อืม
อุ๊ย ฉลาดดีจังเลย มันก็มีทั้งสองแบบ
อืม ค่ะ
แต่สิ่งที่ดีที่สุดคือ freedom of speech นะคะ สิ่งที่ดีที่สุดคือเราจะไม่มีวันปิดกั้นไม่ให้คนโง่ได้พูด ประเทศที่เจริญแล้วค่ะ คนฉลาดก็ต้องมีพื้นที่ที่จะพูด คนโง่ก็ต้องมีพื้นที่ที่จะพูด เพราะถ้าคนโง่ไม่ได้พูดเราจะไม่รู้ว่าคนนี้โง่ ดังนั้นห้ามค่ะ อย่า คือห้ามปิดกั้นเสรีภาพของคนโง่ เพราะถ้าคนโง่ถูกปิดกั้นเสรีภาพไม่ให้พูด เราจะไม่มีโอกาสรู้ว่าคนคนนี้โง่ เพราะฉะนั้นโปรด โปรด embrace ซีรีส์เรื่องนี้ค่ะ <chuckles>
ก็รับ
แล้ว แล้วไม่ต้องให้เขาไปขอโทษ
อืม
มันไม่มีใครต้องขอโทษใครประเทศนี้ ทุกคนรับผิดชอบต่อคำพูดของตัวเอง
ค่ะ
ทุกคนรับผิดชอบต่อเสียงของตัวเอง
อืม
และทุกคนก็พูดออกมาแล้ว เราดูหนังเรื่องนี้แล้วเราบอก อีเหี้ยโง่ชิบหาย ก็ห้ามไปฟ้องเขานะ
ค่ะ
คนทำหนังเรื่องนี้ก็อย่าไปฟ้องคนที่วิจารณ์คุณ เข้าใจปะ
อา
ส่วนคนที่วิจารณ์ก็จงดีใจที่เขาว่าผลิตงานบางอย่างให้คุณได้วิจารณ์ ส่วนคนที่ถูกวิจารณ์ก็อย่าไปฟ้องร้องคนที่วิจารณ์
อืม
เพราะเป็นสิทธิ์ของคนดูที่จะแบบ อีเหี้ย ตื้นชิบหายเลยมึง หนังนี่มึงทำหนังออกมาแล้วเหรอ มึงแน่ใจเหรอว่ามึงเรียนหนังสือมาแล้วเนี่ย มึงทำหนังออกมาได้แค่นี้ เก็ตปะ
ก็คือรับฟังคำวิพากษ์วิจารณ์ด้วย
เออ
ยังเปิดกว้าง
ทำหนังออกมาห่วย คนวิจารณ์ก็พึงรับฟัง อย่าไปโกรธคนที่วิจารณ์
อืม
ส่วนคนที่วิจารณ์ก็อย่าไปบอกว่า เอ้ย หนังแย่แบบนี้มันควรทำออกมาไหม ควร ทุกคนมีสิทธิ์ทำของห่วยๆออกสู่ตลาด แล้วของห่วยๆที่ออกสู่ตลาดก็พึงได้รับคำด่า โลกเรามันควรจะอยู่ง่ายๆแค่นี้สำหรับพี่แขก
อืม ค่ะ ก็เปิดกว้างเนาะ โลกเรามันไปนั้นแล้ว เอ๊ะ
อืม
บางบางคนถามพี่แขกว่า อันนั้นด่ายังคะ ยังไม่ได้ด่าเลยนะ <chuckles> ตอนนี้คนดูเริ่มตีกันเองแล้ว <laughs> ค่ะ ก็เปิดกว้างแหละเนาะ ทุกคนมีสิทธิ์ ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะทำ แล้วก็ถ้า ถ้าทำก็ต้องรับคำวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆได้ ทุกคนก็ก็ต้องต้องรับตรงนั้นด้วย
แต่ แต่พี่แขกอะรู้สึกว่า ให้คนโง่ได้พูดเยอะๆอะดี เราจะได้รู้ว่าใครโง่
อืม
เพราะถ้าเราอะไปบอกให้เขาไม่ให้พูดอะ เราจะไม่มีโอกาสที่จะได้รู้ว่าเขาโง่ขนาดนั้น
อืม ค่ะ อ่ะ ก็ประมาณนี้ ค่ะพี่แขก
อืม
ซอฟ เราเราเราได้
แล้วพี่แขกมั่นใจว่าคนไทยฉลาด คนไทยจำนวนหนึ่งฉลาดพอที่จะรู้เท่าทันหนังเรื่องนี้ค่ะ
อืม อืม ค่ะ